สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ พาทุกท่านมาชม6ล้อดั๊มเมืองเพชร นิธการเพชรบุรีครับ
สนับสนุนโดยหูฟังบลูทูธคาวา แบตอึดคุยทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จ คุยต่อเนื่อง 30 ชั่วโมง สนใจสั่งซื้อได้ที่ LINE @คาวาไทยแลนด์ ราคา 299 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
นี่ โกเบโก้ SK 200-8 อันนี้ฮะกับบรรดา6ล้อครับผม ฝูงไอ้หมอนะ FC 4J นั่นเลยนู่นก็ 4J นี่ก็ 4J นี่ก็ 4J นี่ โชคนันทวัฒน์คันนี้เมื่อก่อนนี่ อดีตเคยเป็นคอกสูงหรือเปล่านะคันนี้ เห็นบ่อยครับเมื่อก่อน นี่ฮะลอก พื้นที่นะครับ น่าจะ ทำสวนหรือเปล่า นี่ โกเบโก้ กระบะคันนี้ก็ ประมาณ4เมตรนะครับ อันนี้ก็ 4J เหมือนกันคันนี้ สวยมาก เป็นดินนานะครับ อันนี้ อยากฟังเสียงตอนที่แมคโครออกกำลังเป็นยังไง ตัวนี้มันจะใช้เครื่อง JO5E Hino นะครับ 4 สูบตัวเนี้ย เครื่องคอม ก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Hino Series นะครับซีรีส์หรือว่าโดมิเตอร์เลยครับ ประมาณ155ม้า เต็มคาราเบล เอาไป มาคันนี้ FC4J 140 ม้าครับผม 4 สูบ J05C JO5C นะเรียกได้หมด โชคทัศนาลัย มาวิ่งงานกับ ทีมงานนิการครับผม คันใหม่มาแล้วคันใหม่ทุกคนคันนี้ ไม่กล้าครับไม่กล้า FC คันนี้เพิ่งไปบริวมาจากช่างปุ๊นครปฐมนะ สวยๆเลยครับ ตรงสวยมาก ห้องสูงหน่อย สวยๆมาเลยครับนี่ดูทรงชอบทรงมาก คอกสูงๆกระบะมีเนียม แต่งแบบไทยสไตล์ครับผมนี่แหละฮะเหมาะสมแมทกับงานดิน อันนี้ กระบะ4 เมตรครับ สี ออกฟ้าฟ้าฟ้าเข้มเข้ม ฟ้าเข้มกากรุ้ง เศษฟางกระจายเลยครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะ ตัวนี้มันจะเป็น5 เกียร์นะครับ เฮ้ยไป ติดหนืดสบายๆมากตัวนี้ โอ้ ดังดีเว้ยสี่สูบ อ้าวไม่กล้าต่อ ฤทธการ อู่ช่างปุ๊นครปฐม ดังแบบได้เร่งอกเลยคันนี้ นี่ ทำมาใหม่สวยงามมากครับคันนี้ รถสวยรถสวย ดูทรงกันหน่อยครับ เดี๋ยวถ่ายปกแป๊บตอนที่แมคโครกำลังตักดินใส่นะครับ มันจะได้ สวยๆได้อารมณ์หน่อย ถ่ายอีก โอเคนี่แหละได้ละ เอ้าสปอตไลท์ลูกพี่พับข้างหน้าแล้วเนี่ยฮะ บังฟงบังฝุ่น ขาไฟตรงกันชนครับ คาดผาก2 ชั้น ไฟหลังคาครับผม กระจกแบบไทยสไตล์ครับเรียงกันแน่นเลย <laughs> เต็มคาราเบลช่างไอซ์นี่ว่ะ เนี่ยฮะ หม้อก๋วยเตี๋ยวออก ฝั่งซ้าย1 ลูกครับหลังถังน้ำมัน กระบะยาว4 เมตร บังฝุ่นท้องช้างข้างหลัง อันนี้เป็นเมกา FC นะ เครื่องปั๊มสายครับ ก็คันนี้เห็นว่าแปลงจากกระบะเหล็กเป็นกระบะมีเนียมนะครับ เปลี่ยนแผงข้างใหม่แล้วก็บิ้วใหม่ทั้งลูกเลยนะ บิ้วทำสีแล้วก็ตกแต่งด้วย นี่ครับบังฝุ่นข้างหน้า บังฝุ่นสามจุดเลยครับสามที่เลยนะ หน้าล้อหน้าหลังล้อหน้าแล้วก็หลังล้อหลังนู่น ตามปกติแบบปกติเลยของไทยดีนะครับประมาณนี้นะ เฮ้โอ้คอกสูงก็ต้องใส่อย่างเงี้ยนะ <laughs> ส่งกระบะหน่อย เอาไป เต็มคาราเบลแล้ว โอ้ พื้นยุบเลย ช่างปุ๊กนครปฐม มาอย่างรอเลย อันนี้คือมากันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ เที่ยวนี้เนี่ยเที่ยวที่สองรอบบ่ายครับ วิ่งกันประมาณ 5-6 คันได้วันนี้ ฮีโน่หมดเลยครับ ชุดนี้ทีมงานนี้นี่ เดี๋ยวมาดูกัน รอบครับ ลงมาดูตอนเขาตักกันหน่อยครับอีกรอบหนึ่ง เนี่ย วันนั้นเราก็ไปถ่ายที่อู่จักรมารอบหนึ่งครับแต่ว่าวันนั้นมันมืด ถ่ายออกมาแล้วไม่สวยครับ วันนี้ก็เลยเอาอีกรอบหนึ่งเลย เฮ้ เสียงยังลั่นเลยครับ เฮ้ เสียง หล่อจริงเอ๊ะ ตรงฝาท้ายนี่มีขาจับสงสัยเตรียมติดมิชลินแน่เนี่ยไอ้ฝาท้ายตรงนี้เนี่ย ข้างหลังนี่ผมว่าทรงสวยนะข้างหลังเนี่ย นี่ เดี๋ยวมาดูเขาตอนที่ เข้าไปเอาดินนะครับ ตอนนี้จอดรอคิวอยู่ MCCJ คนละตัก พอแล้วมั้ง <laughs> ตั้งเลย รอแล้วไปเต็มแล้วครับ เต็มแล้วฮะเอาไปคันนี้ต่อ ไปเลย ชอบตามท้ายครับ ฟังเสียงท่อนะ ได้อารมณ์เลย เป็นคนที่ชอบเสียงเครื่องมากครับชอบเสียงเครื่องเสียงท่อนะ นี่เปิดไฟ หน้าด้วยเปิดไฟปลดไลท์ด้วยโอ้ยทรงสวยเว้ยคันนี้ ทรงสวยเลยฮะ สัญญาเลยออกเองเลย โอ้ยบ้วนคอนโชว์ไปที โอ้ยเกียร์อะไรวะเนี่ย โอ้ย กดคอนโชว์เลยครับ แน่นอนมาก อ๋ออันนี้คือบ่อดินใหม่นะครับอันนี้ บ่อใหม่บ่อใหม่นะครับบ่อดิน โอเคประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมการติดตามจากคลิปหน้าสวัสดีครับ